ครับแล้วมาดูเที่ยวนี้ครับเป็นเที่ยวนะครับ ประเภทสามสิบใบพายครับแม่จันมีครับร่องน้ำที่หนึ่งร่องน้ำที่สองอัครมงคลร่องน้ำที่สามเพชรมงคลนะครับ
ออกมาแล้ว
เอาละไว้ออกมาเที่ยวนี้มาดูที่ว่าทางด้านรอบรองชนะเลิศสามสิบไปไปอีกสายหนึ่งดูว่าจะเป็นใครในเมื่อทางด้านเจ้าแม่จันมีนั้นอยู่ในลู่ที่หนึ่งใส่เสื้อสีเขียวๆแล้วว่าจำได้มาดูที่ว่าทางด้านอัครมงคลเรียกว่าเป็นที่สองมาตลอดในรอบคัดเลือกมาดูว่าเที่ยวนี้อยู่ในลู่ที่สองประกอบไปด้วยฝีพายจากสมุทรปราการมีแม่หญิงลงไปด้วยห้าใบดูที่ว่าจะทำได้หรือไม่ได้ทางด้านเพชรมงคลสอสิงห์สวัยเด็กพิษณุโลกบ้านผมดูที่ว่าจะทำอะไรได้หรือไม่ได้ต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างตีต่างคนต่างขยี้ต่างคนต่างยำเปิดไปพายทียิบต่างคนต่างซัดต่างคนต่างตีต่างคนต่างใส่ใส่เกียร์สี่เกียร์ห้าเกียร์หกเกียร์หกเกียร์เจ็ดเกียร์เจ็ดไปอยู่เซเว่นอีเลฟเว่นต่างคนต่างปี้ตีขึ้นมาแล้วจ้า
เอาตีขึ้นมาแล้วยังไม่ทันมาทั้งคู่ทั้งคนทั้งสามลำคู่ขี้สูสีดูเจ้าแม่จันมีรูที่หนึ่งรูที่สองอัครมงคลรูที่สามเพชรมงคลใครเข้าไปที่หนึ่งเอาไปกับสายน้ำให้หนึ่งเที่ยวใครจะเป็นที่หนึ่งเข้าไปยิงก็ยิงเลิศต่างคนก็ต่างไปต่างคนต่างเบียดว่าเราร่องน้ำที่หนึ่งเขาให้นำว่าแม่จันมีจะนำได้หรือไม่นำได้นำไปเพชรมงคลอัครมงคลไม่ท้อไม่แท้ไรวีจีขึ้นมาจะทันหรือไม่ทัน
ทันหรือไม่ทันก็บอกว่าผ่านครึ่งทางกากามาไปที่เรียบร้อยนำโด่งมาเลยทีเดียวเชียวเขาบอกว่าสีเขียวมรกตไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาในนามของแม่ย่าจันเอ๋ยแม่ย่าจันมีเหลือดีจากอุบลราชธานีนำโด่งขึ้นมาเล็กน้อยไล่บนไล่บี้ไล่จี้ตามมาเหลือดีจากสมุทรปราการเรือแยงของอัครมงคล
ระยะสุดท้ายเอาละไว้แม่ยาจันมีแม่ยาจันมีใส่เสื้อสีเขียวเรือดีไอ้หนุ่มมัดหนักเมืองพิมายต่างบทต่างปีหรือว่าฝีพายพิมายจะเจอทางด้านเอารวยสมุทรปราการเอารวยแม่หญิงแม่หญิงจะแซงแม่หญิงจะแซงได้หรือไม่ได้แซงได้ไม่ได้แซงได้แซงได้แซงได้เฮ้ยใครกันละวันนี้
ไม่ได้หรือไม่ได้หรือไม่ได้หรือไม่ได้ ไหล
โอ้
เข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัยเอา
โอ้ยสามลำเลย
สามลำเลยครับต้องรอผลการตัดสินจากคณะกรรมการครับ เอาละครับเดี๋ยวรอผลครับรอผล
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเรือเพชรเรือเพชรมงคลบ้านผมเป็นไงล่ะ
แหมคุยเลยนะ
ทำได้ทำได้เว้ย
คุยเลยคุยเลย
อ่าดู
แหม
แหมคุยเลย
ดูเพชรมงคลบ้านผม
รักบ้านเกิดมาทันทีเลยนะ
เออ อ่าไม่ใช่เรืออ่างทองอย่างอาจารย์โจ้
เออ เอ้า อ่างทองช่วงช่วงนี้ไม่มีเรือยาวแล้วฮะ
แล้วเรือราชบุรีผมอยู่ตรงไหนคะเนี่ย
โอ้ยโอ่งตกไม่เก็บ
เหรอไม่ได้รวยหรอกมันแตก
อ่างทอง อ๋อ
เออ
อ่างทองเหลือแต่สนามแข่งครับตอนนี้เรืออ่างทองไม่ค่อยมี
เรือเรือราชบุรีบ้านแกมาแถวเนี้ยเสียงเพราะ
ใช่
อ่า
สังเกตไม่ยากหรอกครับรถของคนราชบุรีคนนครปฐมคนสุพรรณบุรีนี่สังเกตง่ายๆเวลาสตาร์ทรถเสียงท่อจะไม่เหมือนรถจังหวัดอื่น
สังเกตยังไงฮะ เสียงดังยังไง
มันจะเน่อๆครับบืนบืน
อ๋อ
บืนนี่คือรถโซน
โซนโซนโซนบ้านแก
ราชบุรีสุพรรณบุรีเออ
เออ
ว่าไปเนาะ
แล้วแกไม่ลองไปแถวระยองบ้างเรารถ
โอ้ยทำไมเหรอ
รถแถวระยองกันน่ะแถวยองแถวจันทร์นั่นน่ะ
ทำไม
บือนี่
บึ
บือนี่
อ่าแล้วคุณพี่แสดงว่าคุณพี่ก็ยังไม่เคยไปภาคเหนือ
เทพศักดิ์สิทธิ์ครับ คณะกรรมการเรียกอีกนะครับเทพศักดิ์สิทธิ์นะครับ เออ
เทพศักดิ์สิทธิ์สงสัยกินข้าวหลามอยู่ตอนนี้
ครับประเภทยาวๆครับ เทพศักดิ์สิทธิ์นะครับขอเชิญนะครับ
ครับและเรือสามสิบฝีพายเที่ยวนี้นะครับที่ผ่านไปนะครับเข้ามาเป็นอันดับหนึ่งได้แก่เรือ <laughs> เรือบ้านผมครับเพชรมงคลสอสิงห์สวัยครับ อันดับสองได้แก่อัครมงคลครับอันดับสามได้แก่แม่ย่าจันมีครับ
เอาละครับผลการตัดสินออกมาแล้วครับ
แกเมื่อกี้แกบอกสามสองหนึ่ง เอาขออภัยนะครับ ขออภัยครับอันดับหนึ่งได้แก่เพชรมงคลนะครับ อันดับสองได้แก่แม่ย่าจันมีอันดับสามอัครมงคลนะครับขออภัยครับ ต่อไปไม่เอาแล้วเนาะ ต่อไปไม่เอาเสียงประกาศแล้วเอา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 กระดาษดีกว่า